สวัสดีครับนี่ครับ วันนี้เราอยู่กับนี่น้องๆครับ ผ่านไปประมาณผ่านไหนนะ
หนึ่งทับหกแปดครับ
หนึ่งทับหกแปดผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขาครับนี่ ดูแผนกล้องก่อนนี่แต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นครับอ้าวคนแรก ยืนตามสบายตามสบาย
ครับ
อนาวิน
ครับ
เป็นไงบ้างมาอยู่กองร้อย
สบายดีครับ
ฮะ
พี่ๆดูแลดี มีจ่าทำกับข้าวให้กินทุกวัน
เอาที่เอาที่แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องเมคนะ
ครับเรื่องจริง
ดีรู้สึกรู้สึกว่าดีขึ้นไหม
ดีครับสงบดี
ดีกว่าร้อยฝึกหรือดีกว่าอะไรไหม
ขอไม่พูดดีกว่าครับอันนี้
โอเคครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับ อ่าเป็นไงอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับสบาย
อยู่ได้นะคนที่สอง
ครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
นี่ครับอ่าจากพ่อค้าอะไรนะเมื่อกี้
พ่อค้าขายข้าวกล่องขายขนมครับ
ขายข้าวกล่องที่ตลาดเพลินการ์เด้นบ่อวินครับเนี่ย ก็เป็นไงบ้างชีวิตมาเป็นทหาร
ก็ดีครับ
ดีขึ้น
สบายดีขึ้นครับ
อ่าสบายนี่ครับ ไม่ต้องให้น้องยืนตรงนะครับ ยืนแบบสบายสบายมีครอบครัวยัง
มีแล้วครับ
มีแล้ว อ่า สู้ๆนะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าคนต่อไปครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อการครับศิวกรครับ
การ อ่าบ้านอยู่ไหนนะเนี่ย
จันทบุรีครับ
แก่งหางแมว
ครับ
อ่าเด็กแก่งหางแมวนี่ไปดู ไปเจอน้องๆไปเจอน้องตอนจะเห็นแชร์เฟซป่ะแชร์เพจ
ใช่ครับ
ยังหล่อเลยครับนี่มาเป็นทหารเป็นไง รู้สึกดำเพียมเลย
ดำครับ
รู้สึกชีวิตตัวเองเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
ดีไหมเนี่ย ดีขึ้นไหมได้แต่งชุดทหารเนี่ยหันหลังมาดิเออนี่เท่ๆนะค่อยๆเปลี่ยนชุดไปนะ
ดีขึ้นครับ ครับ
ห้ามชุดอ้วนนะ
ครับ
เอออยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับ
อ่าคนต่อไป
ชื่อเติ้ลครับ
เยื่นจักรพันธ์
ครับ
คำอิน
ครับ
บ้านอยู่ไหนนะนครปฐม
นครปฐมครับ
นี่ครับ ได้เมียขอนแก่นคุยอีสานเนี่ย
เลิกแล้วครับ
ได้ไหม
เลิกเลิกแล้วครับ
เลิกเมื่อไหร่อีก
เพิ่งเลิกครับ
เลิกเมื่อ
<laughs> จะไปสูตร
จบหลักสูตร
ครับ
เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่นานมานี้ครับ
ประมาณกี่วัน
ตามมันได้ครับ
นี่ก็สามวันครับเมื่อสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วบอกแฟนเป็นคนขอนแก่นเลิกเพราะอะไร
ไม่ทราบ
เอาไม่ทราบเอาไม่เป็นไรสู้ๆนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราทำหน้าที่ของเราก่อนเข้ามากัน
ครับ
อยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับสบายมาก
ไม่อกหักนะ
ไม่ครับเดี๋ยวหาใหม่ครับ
หาใหม่ เออหาใหม่เอาพงนเรศ
ครับ
บ้านอยู่จันทร์
ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างที่บ้านมีอะไรนะมีรีสอร์ทมีอะไรนะ
ก็ มีโรงแรมครับ
มีโรงแรมครับที่บ้านครับของใครของญาติ
ใช่ครับ
ของญาติหรือของตัวเอง
ของญาติครับ
ของญาติครับนี่ครับที่ไหนนะ
โรงแรมเรือนระเบียงครับ
ที่ไหน
อยู่สอยดาวครับ
สอยดาวอู้โรงแรมดังไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับหลานชายเจ้าของเนินระเบียงใช่ไหมอ่าเป็นไงบ้างมาอยู่
ก็รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงครับ
เห็นความเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบ้างจากเด็กวัยรุ่นธรรมดา
ใช่ครับมีวินัยขึ้นมากขึ้นครับ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
สบายใจไหมมาอยู่นี่
สบายใจครับมีจ่าทำกับข้าวให้กินทุกวันเลยครับ
เออนะ เนอนี่ครับเดี๋ยวทำกับข้าวเป็นใช่ไหม
พอได้ครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้หัดทำกับข้าวครับโอเคครับอ่ะ
ครับ
นี่เด็กปั้นเลยสุขเลศอ่านสุขเลศไหม
สุภะครับ
สุภเลศเกิดผล
ครับ ครับ
นี่ครับเมื่อวานให้อะไรนะ ตำมะละกอไปใช่ไหม
ครับ
สับมะละกอเป็นไงบ้าง
ครับ ดีครับ
เหงื่อทำไมเยอะจังเนี่ย ร้อนหรือว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
เออเอาเปิดหน้าหน่อยเออนี่ครับแม่เป็นคนที่ไหนนะคุยกันเมื่อวาน
กาฬสินธุ์ครับ
คนกาฬสินธุ์ครับนี่ก็สู้ชีวิตเหมือนกันอยู่ได้ไหม
ได้ครับ
หน้าตาแบบเศร้าๆนะ
ปกติครับ
ไม่หนีใช่ไหม
ไม่หนีครับ
เออไม่หนีนะ
ครับ
สู้นะ
ครับ
อย่าให้หนีคนแรกหันหลังมาเนี่ยเออนี่ครับกำลังตื่นเต้นน้องใหม่เปียกเปียกเหงื่อหมดหันมากำลังมา กำลังมาฝั่งนี้เออนี่ครับยังตื่นเต้นอยู่เสื้อเนี่ยเวลาถอดเนี่ยก็เอาไปตากนะมันจะได้ไม่ขึ้นขี้เกลือเข้าใจป่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เนี่ยเหงื่อตัวเองเยอะๆเป็นไงมาอยู่อยู่ได้ใช่ไหม
ครับ ได้ครับ สบายครับ
จากจากกลัวว่าปกติเนี่ยผัดหนึ่งผัดหนึ่งจะมีคนหนีตลอดครับเอา
ครับ
ชื่ออะไรวะเนี่ยราชตะโอ้ชื่อคุ้นมากเลย พันกระต่ายด้วยเจอกันเนี่ยวันแรกพันกระต่ายเป็นไงบ้าง
ครับผม สบายดีครับ
อยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
หน้าตาไม่เหมือนคนกรุงเทพเลยมึงเนี่ยฮะ
ครับ
ทำงานอะไรแต่ก่อน
ทำงานกับลุงครับ ติดเน็ตทรูครับ
เน็ตทูอ๋อเป็นไงบ้าง
ครับ โอเคครับอยู่ได้ครับ
อยู่ได้ไหม อยู่ได้ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
การอยู่การกินเป็นไง
ดีครับ
ดีใช่ไหม
ครับ
อ่าห้ามหนีนะ
ครับ
อ่าคนสุดท้ายเด็กสปเด็กกำแพงเพชรใช่ไหมแต่อยู่สป
ครับ ครับ ครับ
เกษดากร
ครับ
ไม้เลี้ยงเป็นไงบ้างตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
สบายดีครับ
ดีครับหุ่นหุ่นสองหอเลยครับสบายดี
ครับ
มีแฟนยัง
ไม่มีแล้วครับ
เออเอานี่จบหลักสูตรเหมือนกัน
ครับ
จบหลักสูตรสองคนแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
มาอยู่นี่เป็นไงบ้างรู้สึกว่าอันนี้จับใบแดงหรือสมัครนะ
จับใบแดงครับ
จับใบแดงขาอ่อนไปรอบนึงแฟนทิ้งไปรอบนึง
ครับ ครับ
เดี๋ยวหาใหม่นะ
ครับ
เออเนี่ย เอฟ ซี จ่ายเยอะเดี๋ยวเนี่ยชอบ
ครับ
จัดการเลย
ครับ
อยู่ได้การอยู่การกิน
ครับ ดีมากเลยครับ
ได้ไหม ดีมากอ่านี่ครับอยู่ได้ไม่หนีนะ
ครับ ครับ
นี่ครับน้องๆแต่ละคนหาแฟนกล้องไปเนอะเออนี่ครับน้องๆแต่ละคนครับโอเคครับเดี๋ยวให้น้องๆไปทำหน้าที่ของตัวเองครับเอาบ๊ายบายหน่อยตะเบะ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 เออโอเคครับ